สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่องนี้ครับช่องทุกๆวันครับคือโอกาสครับกับผมนายพล10ล้านและก่อนเข้าไปในคลิปครับสำหรับคนที่เพิ่งเคยไม่เคยมาดูเลยนะเพิ่งเข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับว่าในคลิปของผมไม่มีการแจกสูตรนะไม่มีการคิดคำนวณโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับจะมีแต่ความน่าจำเป็นแล้วก็เป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นมาเองนะเพราะฉะนั้นทั้งหมดแล้วเนี่ยเราอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังครับด้วยความบันเทิงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับที่สำคัญครับ ถ้ามันดีมันใช่มันชอบนะครับถ้าชอบกดใช่ถ้าไลค์กดแชร์อย่างนี้ประมาณนี้นะกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะฝากกดติดตามครับด้วยเช่นกันนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับไม่มีอะไรมากเลยนะเพราะว่าผมมาไม่บ่อยนะครับแต่จะมาในกลุ่มซะส่วนใหญ่นะ มาดูกันครับในส่วนของวันที่21นะ เมื่อวานนะครับแล้วก็ วันนี้อัดอยู่นะวันนี้เลย22เลยนะเช้าตรู่เลยนะพอดีวันนี้ ก็ พักผ่อนครับหยุดพักผ่อนไม่ได้ไปทำงานนะ ขออภัยด้วยนะผมซื้อซัดหน่อยนะผมเป็นภูมิแพ้นะครับ21ครับเป็นไงบ้างสำหรับฮานอย นะเราจะมีทั้งลาวและฮานอยนะครับวันนี้คลิปนี้นะดูได้ทั้งยาวๆเลยนะกลางๆคลิปเดี๋ยวมีการแจก ความน่าจะเป็นบางอย่างนะเด็ดๆนะ21เป็นไงบ้างครับมีแค่64ปกตินะฮะที่เข้านะครับ หลักการผมดูยังไงสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมบอกนะตอนผมเขียนของวันที่22วันนี้เดี๋ยวผมบอกว่าแต่ละส่วนนะแต่ละจุดนะครับ ผมเอาไว้ ให้อะไรดูอย่างไร นะตอนนี้อาจจะยังงงอยู่นะอ่ะไปต่อเลยแล้วกันจะได้ อย่างรวดเร็ว นะครับ เป็นอย่างนี้ครับผมจะเขียน จั่วหัวก่อนเนอะว่าให้รู้ว่า มันคือ วิเคราะห์เลขมงคล ฮานอย นะฮะประจำวันที่เท่าไหร่ก็คือวันที่22เดือน3ปี2566ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ผมจะให้ในส่วนของเลข มงคลที่เป็นมงคลหลักหรือมงคลยืนพื้นก่อนเลย นะเป็นตัวที่จะนำไปประกบเป็นเลขเด่นเลขเต็งเลขจับชุดอะไรประมาณนี้นะครับ ยืนพื้นก่อนก็คือ1346กันนะฮะ แล้วก็ผมก็จะให้เลขดับ นะครับกับเลข19ประตูเลข19ประตูคือจริงๆก็คือเลขเอามารูดนั่นแหละครับ เพื่อที่จะ สำหรับคนที่เฮ้ยก็ไม่รู้จะเล่นอะไรไม่รู้จะไปทำไหนไม่รู้จะ ทำยังไงดี ก็ เอาตรง19ประตูเนี่ย ไปรูดจบได้เลยนะแล้วก็ตัวมงคลของผมเนี่ยจะเน้นฮานอย3นอยเท่านั้นนะครับนอยปกตินอยพิเศษนอย VIP นะ อ่ะ ส่วนของเลขดับนะครับเลขดับคือเลขที่ผมมองว่าตัดออกได้เลยครับทั้งต้นทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหัวทั้งหางนะในมุมของผมตัดออกได้เลย ไม่มีความจำเป็น นั่นคือ0กับ7ครับนั่นแปลว่าตอนรูด19ประตูเนี่ยอาจจะตัด0กับ7ออกไปได้เลยด้วยเช่นกันเพื่อ ลดจำนวนตัวเลขนะครับส่วนที่ผมมองว่าน่าจะนำมารูดครับมีเลข5ครับเลขที่1นะแล้วผมก็จะมาจับเป็นเลขชุดนะถ้าใคร ชอบเลขชุดเดียวกับผม ก็สามารถที่จะ นำไป โฟกัสหรือเป็นเลขมงคลในชีวิตได้ นะครับสำหรับวันนี้ นะก็จะได้อย่างนี้ครับ ชุดนี้ เป็นชุดที่เอามาเขาเรียกอะไรเอามา โฟกัสเป็นเลขมงคลของวันนี้ได้ นะครับเนี่ย แต่ถ้าคิดไม่ออกก็คือมาทางนี้ครับและรูดเลย นะตัดตรงนี้ออก ทุกกรณีหน้าหลังนะ อะไรประมาณนี้นี่วิธีการดูตัวเลข สำหรับช่องผมนี่ครับช่องทุกๆวันคือโอกาสนะกับผมนายพล10ล้านนะครับแล้วก็ สำหรับ3ตัวครับจะเป็น4นะ8 1และตามด้วย1 2 6ครับอันนี้คือเลข3ตัวนะครับสำหรับ ฮานอยนะ3นอยเอาไปเวทได้นะครับวิธีการใช้ เลข3ตัวของผมนะย้ำก่อนนะ อย่า ไปตรงๆนะ มักจะไม่ได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับไม่มีใครแม่นขนาดนั้นบ่อยๆนะแต่ผมจะมักมาเอี่ยวอย่างเช่น48ตัวนี้เปลี่ยนไปครับ คือมา2ใน3แน่นอนนะลองดูนะครับและนี่คือวิเคราะห์มงคลฮานอยครับประจำวันที่22ครับวันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆครับสำหรับฮานอยเอาละใครดูถึงวินาทีนี้ครับดีครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะผมกำลังจะต่อด้วย สถิติบางอย่างครับสำหรับฮานอยนี่ สีเขียวนี่คือที่ผม เข้ามานะครับส่วนสีขาวผมพลาดไปผมไม่ได้ทำนะฮะผมหลุดคือผมติดธุระอย่างที่บอกนะครับอ่ะดูย้อนหลังได้ครับ21เนอะ22ครับปังๆนะ23 17ครับอย่างที่บอกปังไป2นะครับ15ก็เข้า16ก็มานะครับ13ก็ยังมีให้เห็น14นะเข้าตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ เข้า มาพูดคุยกันได้ในกลุ่มด้วยเช่นกันนะเพื่อไม่ให้พลาดนะครับ นะติดต่อกันมาตลอดแต่ที่ผมใช้ดูครับตรงนี้ครับสังเกตไหมที่ผมไฮไลท์สีแดงนะ ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านะประมาณคลิป2คลิปเนี่ยรอย้อนดูได้นะ ให้พยายามมองเบิ้ลไปบ้างนะสังเกตไม่ค่อยเกิน 3-4 งวดจะมานะไม่ค่อยเกินนะติดกันเลยเห็นกันไปเลยอย่างเงี้ย นะ คือให้มองแค่พิเศษกับปกตินะ ไปคู่กันเลย นะ ไปสับซ้ายสับขวาเนี่ยสังเกตไหม นะห่างกันไม่เกิน3งวดนะแล้วก็จะมาอีกแล้ว นะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดนะผมดูมาตลอดทั้งปีนี้ตั้งแต่มกราแล้วจริงๆนะครับมีเฉพาะ VIP เท่านั้นนะ ตัดออกได้ตัดออกไปก่อนเลยนะ VIP เบิ้ลมาน้อยไม่ใช่ไม่มานะมาน้อยแต่ไม่ใช่ไม่มา บางทีเนี่ย10งวดเงี้ยมาทีนะสำหรับ VIP เพราะฉะนั้น VIP ใครมองเบิ้ลตัดออกไปก่อนได้เลยครับแม้มันจะมาจริงๆอย่าเสียดายเพราะมันมาไม่บ่อยครับแต่ถ้าเป็นพิเศษกับ VIP กดติดได้กดติดไว้ติดไปนวมได้ครับบาท2บาทติดไปนวมไว้นะผมแนะนำเลยนะอันนี้คือทริคการคลิปที่ผมแนะนำมาครับ อ่ะ มาดูลาวต่อครับใครพลาดการคลิปไปมากอถึงตอนนี้ก็ย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดู ลาวครับเมื่อวันที่20เป็นไงบ้างนะวันที่20ไม่ค่อยสวยนะไม่ค่อยสวยไม่โดนชุดอุ้ย ไม่โดนชุดเต็มนี้เต็มๆนะมาโดนเอี่ยวในส่วนของมงคลหลักไปนะครับ70นะผมบอกแล้วว่า0น่าจะมาก็มาจริงไหม นะครับประกบติดได้แต่ก็ไม่ได้มองเรื่องของเลขนี้ไว้นะและ19ประตูผมไปรูด89อะล่ะไม่เสียเวลาเช่นกันครับมาเลย วิ เคราะห์ เลข มงคลครับ ลาวนะเปลี่ยนสีหน่อยจะได้ไม่งงครับเพราะในกลุ่มผมจะส่งรวดเดียวนะ2อันก็ เดี๋ยวอาจจะงงกันใครที่ไม่เคยเข้ากลุ่มผมเข้าได้นะครับเป็นลิงก์ใต้คลิปนะผมให้เข้าฟรีๆนะครับแล้วก็พูดคุยกัน แบบพี่น้องแบบครอบครัวครับอยู่กันแบบง่ายๆไม่มีการ ยุ่งเกี่ยวข้องแวะกับอะไรนะ เราอยู่ของเราแบบสบายๆ เดี๋ยวผมขออนุญาต ขยายสักนิด จะได้สวยๆนะครับ ตามด้วยเลข ดับเหมือนเดิมครับจากที่ผมบอกไว้ แล้วก็เลข19ประตูนะให้เหมือนกันเลยครับในส่วนของแพทเทิร์นในการ ดู และวิเคราะห์เลขของผมนะครับส่วน ลาวผมจะเน้นอยู่2ตัวนะครับก็คือลาวซุปเปอร์ และก็ลาวพัฒนาครับสำหรับเลขดับผมดับ1กับ3ครับและ19ประตูตัวแรกผมมองไปเลข2ครับ นะและตามด้วยเลข9ครับ ก็จะเป็น 19 ประตู 29 ครับ 3 ตัวครับที่สามารถมองได้ 2 ตัว จับติดไว้เลย นะ จับติดไว้เลยได้นะ คือดังนี้ครับ แคปเก็บไว้ได้เลยครับและนี่คือ เลข มงคลลาวประจำช่องนี้ครับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับฝากแชร์ฝากไลค์กันนิดนึงนะครับฝากบอกต่อเพื่อให้ผมเนี่ยมีกำลังใจครับ ห่างหายไป YouTube มันก็ไม่ค่อยเอาผมไปโชว์ที่ New Feed สักเท่าไหร่ เพราะด้วยความผมติดทั้งเรื่องงานนะครับเต็มๆเลยหลายๆส่วนนะ ก็เลยแน่น แต่ก็พยายามมาทีนี้ก็เลยอยากให้แชร์ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกำลังใจผมจะได้มาแล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแบบฟรีๆ ผมเป็นเจ้าเดียวนะตอนนี้ผมว่านะฮะที่ยังคงความต่อเนื่องมาเรียกได้ว่าจะปีนึงแล้วนะ ไปต่อเรื่อยๆครับ ไม่ต้องบริจาคอะไรให้ผมครับถ้าเข้าแค่กดไลค์กดแชร์และดูคลิปของผมไว้ ผมขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆครับ รับโชครับทรัพย์ วันนี้ 22 ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ